กรรมเล่าเรื่อง อี พี สี่ สวัสดีค่ะ หากพี่ๆเพื่อนๆชอบฟังเรื่องเล่าที่มีการสอดแทรกคติธรรม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผู้เล่าด้วยนะคะ เมื่อใดก็ตามหากท่านผู้ฟังพบปัญหาหรืออุปสรรคใดๆก็แล้วแต่ ขอให้ผู้ฟังทุกท่านก้าวข้ามอุปสรรคนั้นๆ และมีธรรมะส่องทางให้มีทางออกเสมอค่ะ เรื่องเล่านี้เป็นเรื่องของน้องผู้หญิงและน้องผู้ชายที่รู้จักกัน ประมาณเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วนะคะ น้องผู้หญิงเนี่ยเป็นแฟนของน้องผู้ชาย ซึ่งเจอกันในขบวนการของเล่น ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราจะมีกวนที่ชอบไปนั่งเล่นกัน ตรงร้านกาแฟจุดหนึ่งที่คลองถม ตอนนั้นก็พอใครซื้ออะไรตัวใหม่มาก็จะมาแบ่งกันเล่น หรือซื้อขายแลกเปลี่ยนกันที่ร้านนั้น พอมีการจัดระเบียบไปเนี่ย ทางวงการของเราเหมือนถึงกวนของเราก็ค่อยๆแยกย้ายไปคนละทิศคนละทาง ตัวน้องผู้ชายเนี่ยเป็นคนอยุธยา ก็เรียนวิชาทำซาลาเปากับที่บ้าน ก็แต่งงานกับน้องผู้หญิง จากนั้นก็ย้ายภูมิลำเนาไปอยู่ที่ภาคใต้ ทั้งคู่มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน ก็ย้อนกลับไปวันที่ตัวดิฉันเองเนี่ยตัดสินใจกลับมาเปิดเพจใหม่ ตอนนั้นก็เลยคิดว่าอยากจะวาดภาพ เพราะเนื่องจากว่ารูปภาพที่ก่อนหน้านี้เอามาเป็นภาพประกอบในเพจ ส่วนใหญ่จะเซิร์ชจาก Google ซึ่งบางทีก็ติดลิขสิทธิ์ ก็เลยตัดสินใจวาดภาพเองนะคะ แล้วก็เริ่มทยอยโพสต์ แต่ว่าในช่วงแรกๆของการหัดวาดภาพอะค่ะ ก็ลงโพสต์ในหน้าไทม์ไลน์ส่วนตัวก่อนไม่ใช่เพจ น้องผู้หญิงคนนี้ก็เข้ามาเห็นแล้วก็ถามว่าพี่คะ พี่เห็นเองเหรอคะ หรือว่าพี่จินตนาการ เราก็ตอบไปว่า มุมหนึ่งที่ไม่เคยเปิดเผยเลย ก็คือพี่มีสัมผัสที่หก และพี่เห็นสิ่งลี้ลับค่ะ พอดิฉันตอบว่าเห็น น้องก็ส่งรูปภาพ รูปปั้น มาถามเลยว่าน้องเพิ่งเช่ามา แล้วตัวน้องเองเนี่ยได้ยินเสียง หรือเห็นแวบๆ ตอนนั้นเอาจริงๆคือ ไม่ คือดูผ่านๆ เหมือน ไม่อยากจะแตะ ก็เลยทิ้งช่วงผ่านไป เป็นเวลาห้าวัน น้องผู้หญิงก็โทรมาถามว่า อยากรู้ เพราะว่าน้องผู้ชายเนี่ย เคยเห็น แม่นางกวักเหมือนรูปปั้นตอนทำซาลาเปาในครัว ก็เลยอยากรู้ว่าที่เช่ามาเนี้ยดีใช่ไหม ก็อ่ะไหนๆก็ทิ้งช่วงมาห้าวันด้วยความที่ไม่อยากแตะละ ก็ตัดสินใจดูภาพชัดๆ สิ่งที่เห็นคือ เห็นเด็กผู้หญิงตัวน้อยที่อยู่ในรูปปั้นแม่นางกวัก อายุประมาณ สามถึงสี่ ปี ตัวดิฉันเองก็เลยถามว่าซาลาเปาที่ทำขายดีไหม น้องผู้หญิงก็ตอบว่าบางวันก็ดีค่ะพี่บางวันก็ไม่ดี แล้วแต่ แต่ส่วนใหญ่จะดีนะคะ แล้วน้องก็เล่าต่อว่า น้องไหว้ มาสามอาทิตย์แล้วค่ะ ตัวดิฉันเองก็บอกตามตรงว่ามี เด็กผู้หญิงอยู่ในนั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่ของไหว้ถูกใจ วันนั้นน่าจะขายดี แต่วันไหนที่ของไหว้ไม่อร่อย ก็จะขายไม่ดี ก็เหมือนอารมณ์เด็กๆอ่ะ น้องผู้หญิงก็ พูดขึ้นมาว่า เอ้า เราทำไงอะคะพี่ ตัวดิฉันเองก็ตอบว่า พาสาวน้อยไปฟังธรรมที่วัดดีไหม พร้อมสังฆทาน ให้รับบุญบริสุทธิ์ เซ่นไหว้อย่างนี้ เด็กผู้หญิงในรูปปั้นก็จะอิ่มแค่ชั่วคราว และจะไม่ยอมไปไหน ไม่ได้ไปพบใหม่ สักที เปลี่ยนจากไหว้ผีเป็นไหว้บรรพบุรุษตัวเองจะดีกว่าไหม เพราะอาชีพทำซาลาเปาบรรพบุรุษตัวเองให้มา น้องผู้ชาย สามีของน้องเองเนี่ยก็มีเชื้อสายจีน โดยฉันเองก็บอกว่า จริงๆอ่ะให้ไหว้ในสิ่งที่ควรไหว้ อย่าพยายามสรรหาอะไรก็ตามที่มาไหว้แล้วไม่รู้ที่มาที่ไป จากนั้นน้องผู้หญิงอะค่ะ ก็ส่งภาพมาเพิ่มอีก ซึ่งน้องบอกว่าอันนี้เป็นห้องพระของที่บ้าน แต่ภาพที่ถ่ายมาน้องเน้นภาพถ่ายเป็น อาม่ากวนอิม อากงกวนอู เฮ่งเจียนาจา เพราะเนื่องจากว่ากลัวว่าจะมีแฝงเหมือนกับนางกวัก ตัวดิฉันเองก็เลยถึงบางอ้อทีนี้เลยว่า เหตุใดเคสเนี้ย ทั้งที่ปล่อยผ่านมาห้าวันแล้ว ยังต้องกลับมาดู นั่นเพราะว่าอาม่ากวนอิมเปิดทางให้ และอยากจะให้ช่วยสอนน้องสองคนนี้ ในการบูชาในสิ่งที่ควร ตัวดิฉันเองก็เลยบอกว่า นี่ไง รูปปั้นที่ถ่ายมาทั้งหมดนี้เนี่ย จริงๆมีบารมีล้นเหลือนะ ทั้งห้องเลย ดังนั้นมีของที่ดีอยู่กับตัวแล้วให้ไหว้ อย่าไปสรรหาอะไรเพิ่มเติมอีกมากไปจนเกินพอดีจนไม่เป็นทางสายกลาง เพราะว่าบางครั้งเนี่ย เวลาที่เราไปเช่าอะไรมาก็ตาม เราไม่รู้แหล่งที่มาที่ไป น้องผู้หญิงก็ถามเราว่า แล้วทำยังไงดีพี่ เราก็ได้แต่แนะนำว่า ให้พาสาวน้อย ไปฟังธรรมที่วัดเถอะ อย่างน้อยเมื่อใดก็ตามที่เขารับบุญเต็ม เขาก็ยังมีโอกาสได้ไปเกิดในภพภูมิใหม่ ไม่ใช่ติดอยู่ในรูปปั้นแบบนี้ น้องผู้หญิงก็เลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้น หนูต้องเตรียมอะไรบ้าง ก็ได้แนะนำไปว่า ให้เตรียมสังฆทานของข้าวหวาน ขนม ดอกไม้ธูปเทียน และชุดเด็กสักหนึ่งชุด ไปแจ้งความจำนงกับพระที่วัด เมื่อไหร่ก็ตามที่พระรับสังฆทาน เด็กจะออกจากนางกวัก และไปฟังธรรมที่วัดเอง น้องก็เลยตัดสินใจว่า โอเค งั้นเดี๋ยวหนูพาไปฟังธรรมแล้วกัน จากนั้นน้องก็ไปเปิดร้านตอนเช้าปกติ น้องก็โทรมาเล่าว่า วันนี้ขายไม่ดีเลย ลูกค้าบางคนเหมือนจะซื้อแต่ก็ไม่ซื้อ ลูกค้าบางคนที่เป็นเจ้าประจำ โทรมาบอกว่าอยากกินซาลาเปามากเลย ถือ ถือเงินในมือเนี่ย กดกริ่งให้รถจอด เพราะนั่งรถโดยสารมา แต่รถก็ไม่ยอมจอด สาเหตุเพราะสาวน้อย ไม่พอใจ เพราะเคยมีที่กิน เคยมีที่อยู่ เคยได้ของไหว้ ก็ไม่อยากไปอ่ะ ก็ได้กินขนม ตามความคิดของเด็กๆ น้องผู้หญิงก็เลยตัดสินใจไปซื้อของทำสังฆทานทั้งหมด ในช่วงบ่าย พอเช้าวันรุ่งขึ้น ก็ได้ไปทำสังฆทานที่วัด ตามที่ตัวดิฉันแนะนำ เมื่อทำสังฆทานเสร็จแล้ว คืนนั้น เด็กหญิงในรูปปั้น นางกวัก ก็มาเข้าฝันลูกสาวของน้องผู้หญิงคนนี้ว่า ขอของเล่นไม่ได้เหรอ ขอเล่นด้วยดิ ด้วยเหตุนี้ น้องผู้หญิงก็เริ่มกลัวว่าจะมาทำอะไรลูกเขาหรือเปล่า เราก็บอกว่าเขาทำอะไรไม่ได้หรอก เขาแค่อยากกลับมา สิ่งที่หนูควรทำคือ เมื่อไหร่ก็ตามทำบุญ ไม่ว่าจะเล็กน้อยเช่น ใส่บาตร สังฆทานที่วัด ให้ขนมแก่คนที่ไม่มี เดินผ่านร้าน ซาลาเปาสักลูกแจกเขาไปสำหรับคนจรจัด แค่นี้ก็เป็นเนื้อนาบุญ และให้ตั้งจิตอธิษฐาน อุทิศไปให้ไพศาล รวมถึงให้ถึงเด็กคนนี้ด้วย แล้วก็ตั้งจิตอุทิศบุญไปเรื่อยๆ แล้วก็บอกเด็กว่า ให้ลองรับบุญบริสุทธิ์ดู ว่าอิ่มกว่ากินของไหว้ตั้งเยอะนะ เมื่อไหร่ก็ตามบุญพอขอให้สาวน้อยนั้นได้ไปเกิดในครอบครัวที่ดี แต่น้องผู้หญิงต้องทำด้วยความตั้งใจและเจตนาอันบริสุทธิ์เจตนาที่ดี ที่อยากจะปันในเรื่องเล่านี้ ก็คือ จะดีไหมถ้าเราไม่หลงในวัตถุ การมีมากเกินไปจนเกินพอดีก็ขาดสมดุล หากย้อนกลับไปในเรื่องของคำสอนของพระพุทธเจ้าเรื่องทางสายกลาง เอาแต่พอดีน่าจะดีกว่า เพราะจริงๆแล้วทางสายพุทธคือ การที่ทำรูปพระออกมา หล่อพระพุทธองค์ขึ้นมาเพื่อให้เราสักการะบูชา แม้กระทั่งพระที่ห้อยคออยู่ ก็เพียงเพื่อเตือนสติไม่ให้หลงไปในกิเลส ดังนั้นตัวดิฉันเองก็แขวนพระแค่องค์เดียว แต่อันนี้ไม่ได้ห้ามใครนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วก็แล้วแต่คุณเลือก ข้าพเจ้าขออาราธนาบุญบารมีแห่งพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระอรหันตุทุกพระองค์ บุญบารมีแห่งครูอุปัชฌาย์อาจารย์ทุกท่าน จงดลบันดาลให้บุญใดที่ข้าพเจ้า ได้ทำมาตั้งแต่อดีตชาติจนปัจจุบันชาติ อุทิศให้เทวดารักษาตัวพ่อแม่ครูอาจารย์ เทวดาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาล ขอให้ทุกท่านมากล้นบารมี เจ้ากรรมนายเวรกัลยาณมิตรและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ตลอดจนตัวละครในเรื่องนี้ที่ได้ให้ข้าพเจ้านำเรื่องมาเล่าเป็นธรรมทาน โปรดอนุโมทนาบุญนี้ด้วยเถิด หากเพื่อนๆชอบเรื่องเล่า ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม ขอบคุณนะคะ